ข้อดีของการทำตลาด TikTok Affiliate 1. ไม่ต้องลงทุนเยอะ 2. ไม่ต้องจัดการสินค้า 3. มีโอกาสสร้างรายได้ไม่จำกัด 4. ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ 5. สร้าง Personal Branding ได้ 6. ยืดหยุ่นทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ 7. ได้ลองสินค้าใหม่ๆ 8. เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย 9. มีเครื่องมือช่วยเยอะ 10. เติบโตไปกับการตลาดการขายออนไลน์ e-commerce และนี่เป็นข้อมูลจากหนังสือเชื่อไหมว่ามีคนทำเงินแสนจากนายหน้า TikTok Affiliate ของอาจารย์เชียง ตัวผมเป็นมือใหม่ในวงการนี้นะครับ ได้ลองอ่านตามที่อาจารย์เชียงแนะนำมาก็รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วการทำตลาดแบบนี้ไม่ยากนะครับ ทุกคนสามารถเริ่มทำได้เลย ผมได้ค่าคอมวันหนึ่ง200 300 นี่ผมก็ดีใจน้ำตาไหลแล้วนะครับ ผมชอบอยู่คำหนึ่งที่อาจารย์เชียงบอกว่าเงินไม่ได้ซ่อนอยู่ในอากาศนะครับ แต่ซ่อนอยู่ในมือถือของเรานี่แหละ ขอแค่เราเข้าใจแล้วเราได้ไอเดียจากคนที่สำเร็จมาแล้วเนี่ยมาเล่าให้เราฟังนะครับ ให้เวลาและฝึกฝนมันสักนิดนึงนะครับ และสุดท้ายและการกัดไม่ปล่อยเท่านั้นนะครับ จึงจะสำเร็จ